กินให้หมดนะ กินให้เกลี้ยงนะกินนะกินให้ไปนอน กินให้หมดนะแม่จะไปบ้าน ตาแฉะแล้วเป็นอะไรนะ ไม่หายสักทีแล้วตาจ้อยอะ จ้อยนอนร้องไห้เหรอตาแฉะ ฮะ จ้อยนอนร้องไห้ ตาแฉะอย่างนั้นนะ ไม่เอาเลยแก ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่ยอมกินข้าวให้หมดเลย จ้อยไม่หิวเลย หืจ้อยไม่หิวข้าวเลย จ้อยยังไม่หิวใช่ไหม จ้อยยังไม่หิวเลยแม่ไปบ้านแล้วนะ